بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين الحمد لله ศึกษาเรื่องราว เกี่ยวกับละหมาด สุนัตไฮอะห์ วันนี้ ข้อที่12สุนัต ให้กล่าว ขณะนั่งระหว่างสองสุญูด ในละหมาดหนึ่งรอกอะห์ มีการสุญูด สองครั้ง คำว่า นั่งระหว่างสองสุญูดก็คือ สุญูด ครั้งแรก ลุกขึ้นมานั่ง ถูกไหม นั่นแหละ สุญูดครั้งแรกปั๊บ ขึ้นมานั่ง เขาเรียกว่านั่ง ระหว่างสองสุญูด ตอนที่เรานั่งระหว่างสองสุญูดนี้มีสุนัตไฮอะห์ ให้เราอ่าน โดอา ร็อบบิฆฟิรลี ได้แค่นี้ถือว่าได้แล้ว ร็อบบิฆฟิรลี ร็อบบิฆฟิรลี อ่านสามครั้ง เอาแค่นี้ก่อน หรือจะอ่านยาวว่า ร็อบบิฆฟิรลี วารฮัมนี วะจบุรนี วารซุกนี วารฟะนี วะฮดีนีวะอาฟินีวะฟุอันนีได้เหมือนกัน แล้วแต่ ไม่อ่านก็ได้ สุนัตไฮอะห์ แต่ถ้าอ่านได้สุนัต อ่านสั้นๆเราเป็นมือใหม่ ร็อบบิฆฟิรลี ร็อบบิฆฟิรลีอ่านสามครั้งร็อบบิฆฟิรลี นี่คือสุนัต อ่าน ในขณะที่นั่งระหว่างสองสุญูดรู้ใช่ไหมอ่านตอนไหน ข้อที่13สุนัต ให้อ่านหรือให้กล่าวหลัง การอ่านตาชะฮุดครั้งสุดท้าย ตาชะฮุดก็คือการอ่านอัตตาฮิยะห์ นะ มันจะมีต่อ ท้าย ตาชะฮุดครั้งสุดท้าย ตาชะฮุด ครั้งสุดท้ายถือว่าเป็น รูกุล ละหมาด ใช่ไหม ตาชะฮุด ถือเป็นรูกุลละหมาด ตาชะฮุดในครั้งสุดท้าย ศอลาวาตให้กับท่านนบีถือว่าเป็นรูกุล ละหมาด ในรอกอะห์สุดท้าย แสดงว่า หลังจากเราอ่านตาชะฮุดครั้งสุดท้าย ตาชะฮุดครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในละหมาดรอกอะห์ สุดท้ายถูกไหม คำว่าตาชะฮุดครั้งสุดท้าย มันก็อยู่ใน ละหมาด รอกอะห์สุดท้าย ไม่ว่าละหมาดอะไรก็ตาม ห้าเวลานี่แหละ มีสุนัตให้อ่าน อัลลอฮุมมะฆฟิรลีมากัดดัมตุ วะมาอัคครตุ วะมาอัสรัตุ วะมาอะลันตุ วะมาอัสรัฟตุวะมาอันตะอะลัมุบิฮิมินนี อันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคคิรุลาอิลาฮะอิลลาอันต ลาอิลาฮะอิลลาอันตอัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะมินอาซาบิยะฮันนัม อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับร ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ยาว ให้รู้ไว้ นะ รู้ไว้ว่าสามารถที่จะอ่านได้ ไม่จำก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อไร ที่เราจำแล้วเราก็เพิ่มเติมไป ให้เรารู้ว่ามันอ่านได้นะ มันไม่ได้ผิดนะ มันเป็นสุนัตไฮอะห์ อิหมัมไปเร็วๆเลยนะเพราะว่ามัน ไม่สำคัญอะไรมากนะสำหรับมือใหม่อย่างเรา ข้อที่14สุนัต ให้นั่งท่าตะวัรรุก ใน ตะชะฮุดครั้งสุดท้าย นั่งดูดิ นั่งดู ตะวัรรุก นั่นตะวัรรุกนั่นแหละเขาเรียกตะวัรรุก เอาขาซ้ายสอด ไป ด้านขวา ไหมด้านขวาทับขาซ้าย เท้ายันพื้นใช่ไหม เขาเรียกว่าตะวัรรุก สุนัตนะถ้าใครนั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่ง นั่งท่าอื่นก็ได้ จะนั่งท่าในตะชะฮุดครั้งที่สองก็ได้ นั่งบนส้นเท้าอ่ะ เขาเรียกว่า อิฟติรอช นั่ง ในท่า เมื่อกี้ ในตาชะฮุดครั้งสุดท้าย นั่งในตาชะฮุดครั้งสุดท้าย สุนัต ให้เรานั่งท่าตะวัรรุก ถ้าเรานั่งได้นะ และสุนัตให้นั่งท่าอิฟติรอช ในตะชะฮุดครั้งแรก เพราะอิฟติรอช มันจะลุกขึ้นง่าย เพราะ ในรอกอะห์ ที่สองเนี่ย การอ่านตะชะฮุด เราต้องลุกขึ้นไปอีกถูกไหม มักริบลุกขึ้นไปรอกอะห์ที่สาม อิชาก็ลุกขึ้นสามซุฮรีอัสรี ลุกขึ้นไปรอกอะห์ที่สามถ้าหากเราไปนั่ง ตะชะฮุดครั้งแรก ในท่าตะวัรรุก เราจะลุกขึ้นยากกว่าท่า อิฟติรอช ถ้าหากว่าเรานั่งท่าอิฟติรอชเราต้องไปต่อต้องขึ้นอีก แต่ถ้านั่งท่าตะวัรรุกเราไม่ขึ้นแล้ว เราให้สลามเลย นี่คือวิธีการ สุนัตให้นั่งท่าอิฟติรอชในตะชะฮุดครั้งแรก และในการนั่งระหว่างสองสุยุด เห็นไหม นั่งระหว่างสองสุยุดเมื่อกี้ ที่เราอ่าน ร็อบบิงฟิรลี ให้นั่งท่า อิฟติรอชถูกไหม และในการนั่งอิสติรอฮะ อิสติรอฮะ ตอนไหนอิสติรอฮะรู้ไหม อิสติรอฮะห์ก็คือ เราลุกขึ้น จากสุญูด เรานั่งก่อนแล้วถึงจะลุกขึ้นไป
ยังคู่เลย
นั่งหลังจากสุญูดครั้งที่สอง ในรอกอะห์นั้นๆสุญูดครั้งแรก ลุกขึ้นมา นั่งแบบ อิฟติรอชกล่าวร็อบบิฆฟิรลีสามครั้ง สุญูดอีกครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นมา ก็นั่งท่า อิฟติรอชก่อนที่จะลุกขึ้นมายืนแต่นั่งไม่นานนะแป๊บเดียว ถ้าไม่นั่งก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะนั่งให้นั่งในท่าอิฟติรอช แสดงว่า นั่งแบบ ท่าอิฟติรอช นั่งในตะชะฮุดครั้งแรก นั่ง ระหว่างสองสุญูด นั่ง อิสติรอฮะห์ ใช่ไหม การนั่งในท่าตะวัรรุก คือการนั่งในลักษณะ สะโพกแนบติดกับพื้น ใช่ไหม และเท้าซ้ายสอดใต้หน้าแข้ง ข้างขวา ขออธิบาย นี่คือท่าตะวัรรุก ส่วนการนั่งในท่าอิฟติรอช คือการนั่งบนฝ่าเท้าข้างซ้าย และให้เท้าขวา ตั้งตรงยันพื้น เข้าใจไหม วันนี้กี่ข้อแล้ว3 ข้อ สำหรับสุนัตไฮอะห์ในวันนี้แค่นี้ก่อนนะวัลลอฮุอาลัม